สวัสดีค่ะ jk พามาชมกับ Honda Accord ท้ายก้อนนะคะ รถยนต์ปี เก้าหก ค่ะ คันนี้บอดี้สวยๆเลยนะคะ หนึ่งในร้อยเลยค่ะ ไม่มีโดนมาเลยนะคะ ไม่มีโดนหนักเลยค่ะทุกท่าน แห้งๆค่ะ ภายในก็สภาพแบบกริบๆนะคะ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ รถอยู่ที่จังหวัดลำพูนค่ะ เครื่องยนต์ F ยี่สิบสอง เอ VTEC เกียร์ออโต้ เปลี่ยนครบนะคะ ใช้น้ำมันล้วนค่ะ ไม่เคยติดแก๊สเลยนะคะ เบนซินค่ะ ภายในสวยสะอาดเป็นเบาะหนัง แผงข้างกำมะหยี่นุ่มๆนะคะ แผงประตูสวยเลยค่ะ หรี่หลังสแตนเลสแท้ เพจเดิมอยู่ครบ แอร์เย็นเพลงเพราะพวงมาลัย Power นะคะ ภาษีพรบปี หกหก เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ดูคานหน้านะคะทุกท่าน คานหน้าเดิมๆสวยๆกริบๆนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังโทนสีดำ สวยงามเลยนะคะ เบาะสวยมากเลยค่ะทุกท่าน ของเหลวเปลี่ยนถ่ายมาให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ระบบไฟติดครบสมบูรณ์ทุกจุดเลยค่ะ สนใจคันนี้นะคะ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ติดต่อผู้ขายได้เลยค่ะ เบอร์โทรใส่ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยนะคะ สำหรับท่านใดที่หาเบอร์โทรผู้ขายไม่เจอนะคะ แอดมินขอแนะนำให้กดชื่อคลิปเพื่อดูรายละเอียดพร้อมกับช่องทางการติดต่อที่ใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แนะนำกันไว้เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ